มาจ้าพี่น้องมาเลือกกิ่งพุทรา ครบหนึ่งเดือนแล้วต้องมาเลือกกิ่งแล้ว ตัดกิ่งไปเลยจ้ะ กิ่งพุทราสามรสแสงทอง ตัดกิ่งที่เราชอบเลือกปันพันธุ์ที่แข็งแรง กิ่งก้านที่แข็งแรงนะพี่น้อง กิ่งไหนแข็งแรงเอากิ่งนั่นแหละ แข็งแรงกิ่งไหนบ่แข็งแรงตัดออก ที่เหลือไว้คือเหลือกิ่งที่ดก กิ่งที่ดกแล้วก็ให้ลูกดกๆเด้อเหลือกิ่งพันธุ์พี่น้องนี่ อย่างนี้มีแต่สวยๆแต่เราก็ต้องเลือกออกเพราะว่าเอาไว้มันเมื่อทุกงามบ่ได้นะคะ ไว้เมื่อทุกงามบ่ได้ต้องเลือกกิ่งที่สมบูรณ์และก็แข็งแรง เลือกกิ่งที่ใช่ ให้คนที่ ให้เรานี่แหละ บอกอีหยังบุให้คนที่ชอบทั้งสิแต่ <laughs> ยังอยู่ในหัวของ เลือกกิ่งที่ใช่นี่ สมบูรณ์แข็งแรงแบบนี้ก็ต้องเอาออกพี่น้อง เลือกเหลือไว้กิ่งที่ดีที่สุดเห็นปะกิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็แข็งแรงสมบูรณ์นู่นความสูง อันนี้ยังไม่ยังไม่ทันได้สูงท่วมหัวดอกพี่น้อง หนึ่งเดือนบางต้นก็ท่วมแล้วบางต้นก็ยังไม่ท่วม บางต้นยี่สิบสามสิบกิ่งบางต้นก็แล้วแต่ รากนะคะแต่ว่าถ้าต้นพุทรานี่ อายุยิ่งเยอะรากยิ่งสมบูรณ์แข็งแรงโตไว บ่แม่นว่าอายุหลายสิดูแลยากเลยพี่น้องแข็งแข็งแรงต่อต้านโรคแล้วก็ แตกกิ่งไวมากมามามาปลูกพุทราน้ำกันแล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะการทำเกษตรแล้วแต่ผู้มัก ใครอยากปลูกก็ปลูก มักไผมักมันเออ มักไผมักมัน ปลูกพุทราน้ำกันจ้าพี่น้องมาเด้อพุทราสามรสสวนแม่โบต้ามีต้นพันธุ์แบ่งปันเด้อพี่น้อง